เป้าหมาย 90 วัน 90 ดีลการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์คุยเอาไว้เมื่อ 3 เดือนที่แล้วดูจะพลาดเป้าไปมากทีเดียวนะคะ เพราะว่าผ่านมาแล้ว 89 วัน รัฐบาลสหรัฐสามารถปิดดีลไปได้แค่ 2 ประเทศกับอีกครึ่งๆกลางๆเท่านั้น นั่นก็คือจีนนะคะ ที่ตอนนี้สหรัฐตกลงระงับสงครามภาษีกับจีนเอาไว้ชั่วคราว ดังนั้นการร่อนหนังสือแจ้งอัตราภาษีนำเข้าสินค้าอัตราใหม่ จึงกลายมาเป็นลูกเล่นใหม่ของรัฐบาลทรัมป์ 2.0 ค่ะ โดนัลด์ทรัมป์นะคะระบุผ่านสื่อสังคมออนไลน์พูดถึงการส่งหนังสือไปยัง 14 ประเทศเพื่อแจ้งเรื่องการกำหนดอัตราภาษีให้ทราบค่ะและหลังจากนี้จะส่งหนังสือไปเพิ่มอีกประมาณ 100 ประเทศด้วยนะคะโดยรัฐบาลสหรัฐพูดชัดเจนค่ะว่าการประกาศภาษีอัตราใหม่เป็นการเพิ่มแรงกดดันขั้นสูงสุดและเชื่อว่าจะได้ผลอย่างมากในการเร่งเครื่องการเจรจาทั้งกับกลุ่มที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยอมศิโรราบให้กับสหรัฐมากแค่ไหนยังรั้งๆรอๆหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นพูดคุยกับสหรัฐให้หันกลับมาเริ่มเดินหน้าการเจรจาแบบกระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ อังกฤษถือเป็นชาติแรกนะคะที่ปิดดีลกับสหรัฐได้แต่ก็ต้องใช้เวลานานถึง 1 เดือนนะคะทั้งที่อังกฤษเองโดนภาษีแค่ 10% ซึ่งผลการเจรจาดังกล่าวไม่ได้ลดอัตราภาษีตอบโต้นะคะเพียงแต่ลดภาษีนำเข้าสินค้าบางรายการที่อังกฤษถูกเก็บสูงกว่า 10% เช่นรถยนต์ค่ะส่วนจีนมีมูลค่าการค้าเกินดุลกับสหรัฐสูงที่สุดในโลกนะคะและกำหนดภาษีตอบโต้สหรัฐด้วยทำให้ทรัมป์เองเพิ่มภาษีหลายระลอกจนตัวเลขอยู่ที่ 145% ขณะที่จีนเรียกเก็บภาษีสินค้าอเมริกัน 125% ก่อนที่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะทั้งสองประเทศจะตกลงทุบกำแพงภาษีลงฝ่ายละ 115% เป็นเวลา 90 วันเพื่อรอการเจรจาเพิ่มเติมขณะที่เวียดนามนะคะเกินดุลการค้ากับสหรัฐเป็นอันดับที่ 3 ของโลกและเป็นหนึ่งในประเทศเพียงหยิบมือคุณผู้ชมที่สหรัฐเขาเปิดโต๊ะเจรจาให้ก่อนใครเพื่อนและปิดดีลได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่นักวิเคราะห์บางคนมองนะคะว่าผลการเจรจาดังกล่าวอาจจะทำให้หลายๆชาติในอาเซียนต้องตกที่นั่งลำบากค่ะจากการที่เวียดนามเองเขายอมรับเงื่อนไขหลายๆอย่างของสหรัฐจนอาจจะกลายเป็นบรรทัดฐานให้กับชาติที่เหลือค่ะ โฆษกสหภาพยุโรปนะคะหรือว่า EU ระบุว่า EU ต้องการบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐให้ได้ก่อนวันพุธนี้ค่ะหลังการต่อสายพูดคุยระหว่างทรัมป์กับประธานคณะกรรมาธิการยุโรปได้ผลเป็นที่น่าพอใจโดย EU เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สหรัฐหยิบขึ้นมาอ้างนะคะเมื่อพูดถึงประโยชน์จากการเพิ่มแรงกดดันค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยขู่ขึ้นภาษีสินค้า EU จาก 20% เป็น 50% หลังจากการเจรจาไม่คืบหน้าค่ะแต่คำขู่ที่เป็นประเด็นใหญ่เมื่อวานนี้หนีไม่พ้นการประกาศกร้าวของผู้นำสหรัฐที่จะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศใดก็ตามที่สนับสนุนนโยบายต่อต้านอเมริกาของกลุ่ม BRICS เพิ่มอีก 10% จากอัตราภาษีเดิมแบบไม่มีข้อยกเว้นนะคะหลังจาก BRICS เตรียมออกแถลงการวิจารณ์การตั้งกำแพงภาษีแต่เพียงฝ่ายเดียวและมาตรการอื่นๆที่ไม่เป็นไปตามระเบียบขององค์การการค้าโลกคุกคามต่อการค้าโลกและส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจโลกโดย BRICS ค่ะถือเป็นกลุ่มความร่วมมือของประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่ถูกจับตามองในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะปัจจุบันมีสมาชิก 11 ประเทศค่ะซึ่งอินโดนีเซียได้รับสถานะสมาชิกเต็มตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมาขณะที่อีก 10 ชาติมีสถานะเป็นประเทศหุ้นส่วนของ BRICS อย่างเป็นทางการโดยในจำนวนนี้มีมาเลเซียไทยแล้วก็เวียดนามรวมอยู่ด้วยค่ะ BRICS ถูกมองว่าเป็นกลุ่มความร่วมมือที่จะมาคานอำนาจสหรัฐนะคะและเป็นทางเลือกให้กับประเทศกำลังพัฒนาดังนั้นทรัมป์จึงมักมองว่า BRICS ไม่เป็นมิตรและเคยขู่ใช้มาตรการกร้าวตอบโต้นโยบายของกลุ่มนี้ซึ่งอาจจะไปลดทอนอิทธิพลของสหรัฐด้วยโดยสมาชิกและหุ้นส่วนของ BRICS รวม 9 ประเทศจากทั้งหมด 21 ประเทศค่ะโดนสหรัฐเรียกเก็บภาษีเกิน 10% นะคะอย่างอินโดนีเซียสูงที่สุดในกลุ่มสมาชิกคุณผู้ชมหลังจากจีนเขาสงบศึกภาษีกับสหรัฐชั่วคราวขณะที่ 3 ชาติอาเซียนในฐานะประเทศหุ้นส่วนตอนนี้เรียกได้ว่าจับตาดูท่าทีของทรัมป์ต่อ BRICS อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าถ้ามีการเพิ่มภาษี 10% ตามคำขู่จริงประเทศในแถบนี้ก็น่าจะเจ็บหนักทีเดียวค่ะ แม้ว่าทรัมป์จะเชื่อว่ากำแพงภาษีสูงๆเป็นสูตรสำเร็จในการบีบประเทศคู่ค้าให้ยอมเจรจาและยอมรับเงื่อนไขของสหรัฐแต่มาตรการนี้ก็อาจจะกลายเป็นดาบสองคมได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำมาใช้กับประเทศพันธมิตรค่ะอย่างเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้นำญี่ปุ่นประกาศชัดนะคะว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับสหรัฐง่ายๆและตัดพ้อด้วยว่าญี่ปุ่นเป็นชาติที่ลงทุนและสร้างงานในสหรัฐมากที่สุดดังนั้นก็ควรต้องได้รับการปฏิบัติที่ต่างจากประเทศอื่นๆพร้อมทั้งระบุด้วยว่าข้ออ้างของสหรัฐเรื่องการค้าไม่ยุติธรรมฟังไม่ขึ้นค่ะซึ่งสหรัฐต้องแจกแจงออกมาให้ฟังนะคะว่าญี่ปุ่นไม่ยุติธรรมตรงไหนด้วยค่ะ ตอนนี้เริ่มมีเสียงเรียกร้องจากพรรคฝ่ายค้านให้ญี่ปุ่นหันไปขยายความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศอื่นๆที่สนับสนุนการค้าเสรีนอกเหนือจากสหรัฐเพื่อเพิ่มโอกาสในการปกป้องเศรษฐกิจของประเทศนะคะคุณชชตาคุณพึ่งนภาการเจรจาต่อรองเนี่ยเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์นะคะแต่การใช้ไม้หนักตีไปแรงๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะให้ผลในทางตรงกันข้ามด้วยหรือเปล่าค่ะ